พี่กองพร้อมไหม พร้อมไหมครับ
ไปดูหัวใจ หัวใจน้องเต้นโคตรรัวเลย
ท่านผู้ชมครับ
หัวใจน้องเต้นโคตรรัวเลย
ก่อนชมการแข่งขันขอทุกท่านลุกขึ้นยืนฟังเพลงสรรเสริญเพื่อถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอทุกท่านลุกขึ้นยืนก่อนนะครับ
กินทางแล้ว
หมดยัง อืม อืมเสร็จแล้วนะ ถ่ายไปดูคู่ชก บรรยากาศ
ผมออกมาแล้วเห็นป่ะผมแค่ราคาแล้วอยู่แดงป่ะราคาแล้วอยู่
ครับ
ฮะ
คนเดียวก็พอแล้ว
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอพระองค์ทรงพระเจริญ พร้อมแล้วปีกลองทำเพลงไหว้ครู
เดี๋ยวเพิ่งรอปีก่อนรอปี เราไม่ต้องดังเราคู่
แวดล้อมมันไปหมดเลยกันนะให้ใคร แล้วมันมีสองแข้ง เตะแล้วมันดักตี ที่ซ้าย
หาวแล้วนักมวยพี่หาวแล้วนะ
หาวแล้วอย่าเพิ่งหาว
ต่อเช็คไมค์ให้ปีนะครับ ลองปิดเป่าแห้งๆก่อนไมค์ได้ไหมครับเดี๋ยวกำลังไล่ไมค์ให้เป่าสดได้ก่อนเลยครับ
ต่อยหน้านะลูกนะ
แรง
ให้สุดมัดนะตอนนี้พอก่อน
อยู่ใกล้ตาดำนี่วะ อะไร อยู่ใกล้
ปีอะไรวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีครับ เริ่มแล้วครับ ศึกมวยไทยรากหญ้า เรียกว่ากล้ามวยไทยของพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลก ที่สนามมวยชั่วคราวโรงเรียนหนองกุลา วันนี้ 31 มีนาคม ก่อนที่จะเข้าถึงเดือน วันมหาสงกรานต์วันพรุ่งนี้ 1 เมษายนแล้ววันนี้ ทีมงานท่านกำนันพยุงผู้การพร้อมด้วยทีมงานผู้จัดการแข่งขัน ก็อยากจะหาเงินสมทบให้กับทางโรงเรียนตามที่ทางทีมงานได้แจ้ง เมื่อโรงเรียนเราจะสร้างสระน้ำ คู่แรกวันนี้ชกแค่เพียง3 ยกนอกนั้น5 ยกจะครบไม่ครบไม่รู้แต่คู่แรกขอ3 ยกอย่างเดียว
ไม่ต้องสนใจใครต่อยอย่างเดียว
อันนี้วางใครครับ เอาสกายมีทุนการสาย1,000บูม บูมสกายมี1,000
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ด้านนอกตรงแสลนฮะ
เอา 2,000
เราเก็บค่าใช้จ่ายให้ท่านเข้าหน้าประตู
ไม่ถือไว้เลยครับถือไว้เลยตัดถือไว้เลย
รายได้ทั้งหมดเราจะหักเข้าโรงเรียนเพราะฉะนั้นท่านต้องให้ความร่วมมือด้วยครับ ไม่ใช่ยกแสลนเข้ามา รายการนี้เป็นรายการกุศล เชิญเข้าด้านหน้าครับ
3 ยก ยกละ2 นาที ดูกันแบบเรียกว่ากล้ามวยไทยเปรี้ยงเปรี้ยงสกายสกายน้องสกายโอ้โห F14 มาสกายมาบุกมาบูมาดูดูครับเล่นทำโตทำโตหล่นไม่หล่นโดนไม่โดนหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่น โอ้โหสมานเทียมดีครับ กรรมการน้ำตีนจากอ้าวกลุ่มพลังใหม่บอกพอ โอ้โหมาต่อยดูขนาดนี้ใครจะไปสู้แล้วครับ แค่ยืน